พระพยอมบวชมาจนแก่แล้ว ไม่เข้าใจหลักธรรมที่ชื่อว่าอิทธปัจจยตาเลยเหรอ เวลาที่มันมีผลอะไรเกิดขึ้นสักอย่างเราต้องย้อนกลับไปหาเหตุให้เจอว่าทำไมผลมันจึงเป็นอย่างนี้ พระพยอมมักง่ายคิดตื้น เขลา หรืออาจจะเกิดจากอคติ
พระพยอม ที่มีคนมา ต่อว่าท่านมากมายในตรงเนี้ยมีทั้งสองเสียงกับสนับสนุนกับไม่สนับสนุนมันเป็นเพราะอะไร ก่อนอื่นต้องย้อนไปดูว่าท่านพระพยอมเนี่ยท่านมาในสายของท่านพุทธทาสพระพุทธเจ้าแห่งปัญญา ท่านสายเนี้ยมันเป็นพระของพระบ้านพระชาวบ้าน คือพระสายโพธิสัตว์ เหมือนพระพยอมบอกว่า กินข้าวชาวบ้านก็ต้องช่วยชาวบ้าน เพราะฉะนั้นพระในประเทศไทยมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เรียกว่ากลุ่มของพรรคการเมือง สองก็คือกลุ่มไม่ยุ่งกับพรรคการเมืองสามก็คือพระการเมืองคือปราบพระมาปราบอั้งยี่โดยตรงเห็นไหมมีหลายกลุ่ม วันนี้เราจะเห็นว่าประเทศไทยมันมีพระมันจะเกี่ยวข้องมากมายเกี่ยวกับตรงนี้เพราะฉะนั้นทำไมท่านพระพยอม คนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองเนี่ย <coughs> ท่านจะไม่ชอบในสายพระพยอมหรอกเพราะพระพยอมเนี่ยท่านก็จะพูดในแง่ของพระชาวบ้านเพราะฉะนั้นพระชาวบ้านเนี่ยไปยุ่งพระโพธิสัตว์ก็ยุ่งเรื่องกับชาวบ้าน ก็ต้องไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นพระพยอมจึงมี โครงการต่างๆมากมายในการที่จะ ช่วยเหลือประชาชนช่วยหมาช่วยแมวช่วยคนยากคนจนช่วยสร้างอาชีพต่างๆท่านจะคิดแบบสไตล์ของพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นพระในเมืองไทยเนี่ยคุณจะเอาแบบไหนคุณจะเอาแบบสาย แบบสายวิปัสสนาแบบสายกระพระสายวิปัสสนาคือพระป่า เพราะพระเขาจะบอกว่า พระป่ากับพระบ้านเขาจะแยกอยู่แล้วพระนักพัฒนาเห็นไหมเมืองไทยเขาจะมีกฎหมายรองรับตรงนี้อยู่แล้ว เพราะท่านจะเป็นเอตทัคคะในเรื่องของพัฒนาเรื่องนักเทศก็ว่านไปตรงนี้เพราะนั้น <laughs> ชาวบ้านมันต้องยุ่งอยู่เลย วันนี้อยากให้ประชาชนได้เข้าใจว่าหน้าที่ของพระในยุคเก่าเนี่ยยุค 3G 4G เนี่ยพระเขาจะเป็นผู้นำ พระชาวบ้านช่วยชาวบ้านเป็นครับว่าอยากจะรู้ว่าบ้านนี้เป็นยังไงผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงบ้านไหนสาวสวยไม่สวยยุคเก่าเนี่ยต้องไปถามพระพระจะรู้หมด <laughs> แต่อยู่ในหรือตรงข้ามไปแบบถ้าอยากจะรู้ว่าพระบ้านนี้วัดนี้เป็นอย่างไรก็ถามชาวบ้านเหมือนกันนี่ลักษณะของการเกื้อกูล วันนี้อยากจะให้ทุกคนรู้หน้าที่อยู่ได้ ไม่มีใครดีและไม่มีใครเลวและไม่มีใครชั่วเพราะนั้นในวันนี้อยากให้ทุกคนประเทศไทยเนี่ยตามที่บอกแล้วว่า คุณต้องอยู่ให้ได้พระล่วงท่านให้องค์การมาแล้วว่า หีบยาน หีบยานในสาย มหานิกายกับธรรมยุทธ์เนี่ย ก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ นะต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เราไม่มีคำว่าใครเก่งไม่เก่งบางคนสมถะข่มวิปัสสนาปัสสนาข่มอันเนี้ยมันไม่ใช่คุณเลือกไหนคุณจะต้องการอะไรคุณจะไม่อยู่ในกฎของธรรมยุทธ์คุณไม่ต้องอยู่ในกฎธรรมยุทธ์คุณไม่อยู่ในกฎมหานิกายคุณไม่อยู่ไปธรรมยุทธ์หรือคุณไม่อยู่ในสายพระคุณก็ไปในสายอริยบุคคลก็ว่านไปมันมีทางเลือกมากมายนี่คือประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองทุกศาสนาตอนนี้กำลังออกดราม่ามากมายเรื่องของศาสนาในประเทศไทย พระหลวงแล้วว่าท่านรองรับทุกมหายานมหายานก็หมายถึงว่าอิสลามคริสต์ศาสนาต่างๆมาอยู่ในประเทศไทยได้อย่างสันติสุขไม่ได้แบ่งแยกว่าศาสนาใดเป็นศาสนาประจำชาตินี่คือลักษณะของการ เกี่ยวข้องกับศาสนาในประเทศไทยนี่คือพระร่วงมีองค์การมาและที่สำคัญยิ่งทุกคนพยายามจะดราม่าว่าเป็นของ งมงายโง่เง่าประมาณนั้นก็คือไสยศาสตร์วัชรยาน สายเนี่ยจะเป็นสายที่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศไทยมากๆการจะสร้างเมืองสมัยก่อนนะเขาต้องเอาเรื่องปัดเป่ารังควานเนี่ยประเทศไทยในยุคเก่าเนี่ย ประเทศสยามในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มมีเต็มไปด้วยงูเต็มไปด้วยพญานาค ต้องมีการปัดเป่าเราจึงจะอยู่ได้เพราะฉะนั้นจึงนิมนต์พระสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นที่ว่าเป็นคนที่ปราบ พญานาคเห็นไหมจนสอนพญานาคไม่ใช่พญานาคในพุทธกาลสอนพญานาคในสุวรรณภูมิเนี่ยยอมรับเห็นจึงมีการเกิดขึ้นมากมายสำนักพญานาคพญานาคเป็นผู้ จำนนต้อง จำนนเป็นพุทธบรรณากะเนี่ยรักษามารักษาศีลปฏิบัติธรรมจนเป็นคนศีลที่ถือศีล200 227 300 400ถือว่าเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ที่มากถ้าคุณจะพูดถึงศีลบริสุทธิ์นะ คุณจะเอาศีลสมาธิปัญญาหรือจะเอาปัญญาสมาธิศีลถ้าพูดถึงศีลสมาธิปัญญานะพญานาคเขาจะแรงเขาจะมีความขมักเขม้นและดีบริสุทธิ์มากกว่ายิ่งกว่าพระนี่คือลักษณะของประเทศไทยวันนี้เราไม่อยากจะให้ทุกคนมาถกเถียง สามยานต้องอยู่ด้วยกันให้ได้อย่างสันติสุขไม่ต้องไปว่าใครต่อใคร ในบางกฎไหนบางกฎก็ว่าอย่างเช่น <laughs> พุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยพระเนี่ยมันเหมือนเป็นคนเหมือนไม่มีเพศ <laughs> ไม่เป็นคนเหมือนเป็นคนประเภทคนบ้าก็ได้ใช่ไหมเขาจึงว่าไม่ให้มีการมีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะนั้นพระไปยุ่งแต่ว่าลึกๆเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยพระเนี่ยจะเป็นตัวชี้นำหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเมืองดังนี้เราอยากจะให้พวกนี้อยู่ได้คุณจะมุ่งปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร มุ่งสมถะก็คือเจริญทางโลกเงินอำนาจชื่อเสียง แล้วมุ่งทางธรรมก็คือ วิปัสสนาก็คือวิมุตติคุณไม่เอาอะไรเลยมันตรงข้าม วันนี้คุณจะเดินทางแบบไหนจะเลือกแบบไหนจึงจะอยู่ได้ มนุษย์เนี่ยเลยอยู่ด้วยกันทุกๆศาสนาอยู่ด้วยกันให้ได้ตามองค์การทั้ง คริสต์ทั้งหีบยานมหายานวัชรยานไสยศาสตร์หรือไสยศาสตร์เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขซึ่งนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่อยู่กันมานานเกือบถึง700ปีนี่เป็นก็ว่าวิสัยทัศน์ของบุพมหาเจ็ดแผ่นดินของเราโดยเฉพาะพระล่วงท่านเห็นความสำคัญบางคนเห็นตั้งแต่สมัยดุสิตโสวิชาตั้งแต่กุเทพใส่กระจ่างพยายามจะรณรงค์เพื่อจะเอาศาสนาพุทธหรือสวบางท่านปัจจุบันก็จะเอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไม่มีศาสนาใด ให้เป็นศาสนาประจำชาติบัญญัติลงในกฎหมายไม่ได้นี่เป็นองค์การ บุพมาเจ็ดแผ่นดินท่านกำหนดไว้วันนี้พวกเราลูกหลานน่ะเราจะอยู่อย่างไรจะปฏิบัติอย่างไรจะทำยังไงท่านมีหน้าที่หีบยานก็ทำหน้าที่หีบยานไม่ได้มหายานก็ทำหน้าที่มหายานหน้าที่ไสยศาสตร์หน้าที่ของวิชรยานก็ทำหน้าที่วชิรยานนี่คือหลักของประเทศไทยซึ่งเป็นถือว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยลัทธิศาสนาอยู่กันอย่างสันติสุขสวัสดีครับ